กลางคืนโคตรเหงา มันจะมีบ้างไหมและใครสักคนคอย
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน
Makasih. Efeknya nggak ada obat. <laughs>
Yang paling manis ado mama salah tiga saja koku manis
ไม่มีสิทธิ์ครอบครองเลยทำได้แค่นั่งมองแล้วหนูมีแฟนหรือยังได้โปรดถ้าหากไม่มีทั้งนี้ก็โสด What I need.